สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ การที่ของวันนี้นะผมจะพาทุกคนมาดูไอ้ลูฟี่หมวกฟางนะครับ ก็คือพระเอกของเราว่าลูฟี่สามตัวละครมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็ในกรณีนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าไอ้เจ้าลูฟี่ทั้งสามตัวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอัพแบบเปลี่ยนระดับให้มันได้ก็คือมันเป็นตัวละครคนละตัวกันอยู่แล้วนะครับผมลูฟี่ร่างไอ้ธรรมดาแล้วก็ร่าง New World นะครับสองตัวนี้ผู้เล่นสายฟรีสามารถหาได้แต่ว่าถ้าเป็นลูฟี่เกียร์สี่นี้ ต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวละครว่าสามตัวลูฟี่หมวกฟางนี้แต่ละตัวมันเปลี่ยนกันยังไงไอ้ตัวร่างแรกที่เป็นแบบลูฟี่ธรรมดานะครับมันก็จะไม่มีอะไรมากสายฟรีก็หาได้เนาะ
Okay.
skill หนึ่งก็เป็น stun นะครับท่าสองก็ผลักเล็กน้อยท่าสามก็เป็นปืนกลเฉยๆนะครับสุดท้ายก็เป็นเลือดเนี่ยดูแบบไม่มีอะไรนะครับผมเหมือนลูฟี่เพิ่งได้ผลปีศาจมาก็เลยแบบ กด skill แบบทั่วๆไปรัวๆต่อยรัวๆแบบยังยืดยังยืดอย่างเดียวนะครับก็หลังจากที่ไปฝึกฝนฮาคิมาหลังสองปีนะครับผมก็เป็นร่างแบบ New World อย่างเงี้ย ก็คือแบบร่างนี้เริ่มจะเก่งขึ้นมาแล้วเริ่มจะใช้เกียร์สามได้แล้วนะครับผมแล้วก็เคลือบฮาคิด้วยเนี่ยดูหมัดยักษ์ แล้วก็มีติดฮาคิด้วยนะครับไหนวะ ปั๊บ ขอหมัดฮาคิหน่อยลูฟี่ นี่ก็แบบเริ่มใช้ฮาคิเป็นนะครับผมท่าหนึ่งก็เป็น stun นะครับท่าสองก็ stun ผลักด้วยนะครับท่าสองก็ต่อยรัวๆเป็น stun skill สามก็ผลักกระเด็นถอยหลังนะครับท่าสุดท้ายก็เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มพลังแบบกายภาพเข้ามาเนาะก็ดีมากนะครับมันจะเป็นผลักเยอะเลยส่วนร่างนี้ก็จะเป็นร่างเกียร์สี่นะครับผมก็เป็นร่างที่ต้องเติมเงินเท่านั้นถึงจะได้รับไอฟี่เนาะก็ skill หนึ่งก็ดีมากนะครับผลัก stun เหมือนกันกับลูฟี่ร่างเมื่อกี้เลยแต่ว่าร่างนี้จะเป็นทำ damage นะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff สถานะด้วยเนาะอันนี้ก็ปืนกลรัวๆครับผมท่าสามก็สุ่มฆ่าศัตรูหนึ่งตัวโดยมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่าสุดท้ายก็จะเป็น ตีเร็วแล้วก็เลือดกับตีคีนะครับผมก็บอกบอก skill เบื้องต้นละกันเพราะว่าผมจะเอาไปตีแล้วก็ พาเปรียบเทียบดูว่าสามตัวนี้มันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่น ขอลองตีผู้เล่นเล่นๆดูนะครับผมว่าไอ้สามฟี่นี้มันจะโหดขนาดไหนตอนนี้ขอตีสักสามสิบไอ้เจ็ดสิบเก้าก่อนนี้ดูดูสามฟี่นะครับผมว่า ตัวละครลูฟี่ทั้งสามก็เรียงกันแบบ มีสามตัวแล้วนะครับในเกมของวันพีชเราเนาะนี่จะพามาดูไอ้ฟี่อะไรก็เดี๋ยวผมเอาไปตีเจ้าทะเลดูดีกว่าว่าสามฟี่นี่จะตีเจ้าทะเลเก่งหรือเปล่านะครับอืมโดนใครนุต่อยก็เป็น วันนี้พาดูเรื่องราวของไอ้เจ้าลูฟี่ละกันนะครับผมเชื่อว่าแบบ หลายคนน่าจะอยากดูว่าสามลูฟี่นี้มันจะเก่งและก็แตกต่างกันประมาณไหนก็เดี๋ยวผมจะพาไป ตีเป็นบอสรัวๆแล้วกันจะได้แบบมองเห็นประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะก่อนอื่นก็ขอใส่ของก่อนเมื่อกี้ผมเอาตัวลูฟี่สามตัวมายืนเรียงกันไงมันจะได้แบบ เฟี้ยวๆเฟี้ยวๆหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาตีเร็วสองชิ้นกับ critical ไป damage ไม่ต้องใส่นะครับ damage เรามาให้ร่างนี้ดีกว่า ร่างนี้ก็ตีเร็ว ตี damage แล้วก็ตี damage อืมร่างนี้ก็ critical สายตีหมดเลยนะครับผมฟรีสามตัวผมคิคิ กับ damage นี่ดูก็ดูลูฟี่นะครับผมจะกดเปลี่ยนเนี้ยนี่ดูมันจะมีสามร่างเลยนะไหนดูร่างเบลเลอร์เลยเกียร์สี่ ธรรมดาร่างร่าง New World แล้วก็ร่างเกียร์สี่เนาะเดี๋ยวไปตี เจ้าทะเลดีกว่านะครับว่าไอฟี่ผมจะตีได้ ได้เท่าไหร่นี้ผมจะใส่เป็นไอตัวอย่างหนวดดำกับตาฟาก้ารอมาคอย support ด้วยนะครับผมกับอีกลูฟี่สองตัว ปั๊บปั๊บนี่เดี๋ยวมาดูว่าไอฟี่ผมมันจะแบบ ไปรอดถึงฝั่งฝันไหมนะครับผมสามลูฟี่ของผมก็แบบ สวยนะครับผมเห็นลูฟี่มีสามตัวไงก็เลยอยาก ทำคลิปเกี่ยวกับสามตัวละครนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปตีตัวไหนได้บ้างนะครับผมใครที่มีแบบ คอนเทนต์ดีๆหรือว่าอยากให้ผมเอาสามลูฟี่นี้ไปทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็ยังจะมีสามซันจิสามโซโลด้วยนะครับผมเหมือนจะยังไม่เคยเอามาปะทะกันหรือผมเอาปะทะไปแล้วเหมือนจะเคยเอาแค่แบบ โซโลกับไอ้นี่หรือเปล่าโซโลกับซันจิหรือโซโลกับอะไรวะเหมือนเอาปะทะกันยังไม่ครบคู่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่เอาสามตัวละครสามร่างนี้ไล่ต่อยกันดีกว่าเนาะจะได้แบบ รู้ว่าสามร่างนี้แบบใครมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับผมระหว่างลูฟี่ซันจิแล้วก็โซโลสามตัวในตอนเนี้ย ก็รอลุ้นแล้วกันว่าพวกนามิ พวกโรบินนามิอุซปแฟรงกี้อะไรซันไอเราเนี้ยมันจะมีคลาสสามก็คือ สาม เอส อ่ะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับผมถ้ามีเพิ่มเข้านี้จะดีมากๆเลยนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกมอยู่ยาวนานอ่ะ น่าจะมีนะครับผม ก็ขอให้เขาเปิดไปนานๆแล้วกันก็ถ้ามีผู้สนับสนุนน่ะน่าจะอยู่ได้นานอยู่นะครับ เรียบร้อยลูฟี่ผมจะหลับแล้วนี่หว่าโหลืมใส่หินให้มันเหรอ ลืมใส่หินให้ร่างสองปีกับร่างไอ้นี่อ่ะกับร่างธรรมดา โอ้โหไม่เป็นไรนะครับผมเอาไอ้ฟี่นี้เป็นตัวแบกตายไปแล้วสองก็ตำแหน่งตัวแท้งอ่ะมันจะรับ damage แรงมากเลยนะตำแหน่งที่รับ damage แรงก็คือตัวแบบหลังสุดนะครับ เหมือนผมเอาลูฟี่ตัวเดียวมาตีเป็น damage เลยอ่ะ ไหนไหนเอานะเอาสักสองแสนก็พอแล้วผมไม่เอาเยอะหรอกน่าจะขึ้นไม่ไหวนะครับเดี๋ยวฟี่ก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่มีตัวเปิดโล่ให้มันเลย อืมดูมันตีขี้แรงมากครับ ไอ้มันต่อยหมัดรัวมันไม่แรงนะมันแรงตอนมันต่อยเฉยๆครับผมถ้ามันตีเฉยๆแรงมากเลยลูฟี่ โอ้ถ้าแบกขึ้นสามแสนได้นี้สุดยอดเลยนะลูฟี่แกสี่ ผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วว่ะ มันแรงมากแล้วตอนนี้วัว ไอ้ลาบูนสิ ลาบูนยังแรงเลยครับผมตอนเนี้ย โอ้ยสองแสนเจ็ดสามแสนอยู่ว่ะ โอ้โหหนวดดำหลับไปแล้วอ่ะโหแบกขึ้นสามแสนได้เฉยนะครับผมไอฟี่เรา โคตรสุดเลยอ่ะ โอ้โหรอโดนทีเดียวตาย โอ้โหสามแสนสี่นะครับลูฟี่หมวกฟางกองสุดยอดนะครับผมสามลูฟี่นี้แบบเก่งมากเลยไม่ได้เก่งกับสามลูฟี่หรอกลูฟี่เดียวนะครับผมจัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านเลยก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมก็อย่างที่แจ้งไปเนาะใครอยากให้ผมเอาลูฟี่สามตัวนี้ไปทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสามฟี่นี้สามโซโลสามซันจิเหมือนที่ได้แจ้งไปเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปไล่แบบ หวดกับผู้เล่นแบบทางอื่นให้ดูนะครับผมนี่ว่า สามตัวละครสามคลาสมันจะมีความโหดหรือไอข้อแตกต่างกันประมาณไหนนะครับแต่ที่แน่ๆคือสาม สามตัวสามร่างเนี้ยมันสามารถผลักได้ทั้งสามตัวเลยนะครับผมใครที่เป็นแบบ แฟนคลับลูฟี่หมวกฟางอยู่แล้วก็นำไปปั้นเล่นได้นะครับผมแต่ร่าง S เดียวอ่ะไม่ต้องปั้นเยอะก็ได้ปั้นไว้ลงแค่ boss room นะครับผมร่าง สอง เอส สามารถปั้นเบื้องต้นขยับขึ้นมาได้เพราะว่า boss room มันค่อนข้างที่จะสำคัญที่จะใช้ไอ้เจ้าลูฟี่เนาะเพราะว่ามันมี skill ผลักนะครับผมไหนดู damage ศูนย์นะฝั่งนู้นอ่ะแต่ไอ้ฟี่ที่ตายน่าจะตีสะท้อนตัวเองก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวละครสามร่างนะครับผมก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจหรืออยากให้มีคลิปต่อไปเกี่ยวกับตัวละคร สาม เอส นะครับผมถ้าแบบคลิปนี้ได้รับการตอบการตอบรับดีหน่อยผมก็จะทำเป็นโซโลกับซันจิต่อนะครับผมแต่ว่าถ้าคลิปนี้ทำมาแล้วไม่มีท่านผู้ชมหรือว่าคนดูไม่ชอบใจนะครับผมก็จะขอหยุดสามตัวละครไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็คือเหมือนสาม สามร่างเนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็การทำคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับสามระดับของ S สอง เอส สาม เอส นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆหรือว่ามีอะไรอัปเดตข้อมูลข่าวสารจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันอีกทีเป็น คลิปใหม่ๆคลิปอะไรก็อย่าลืมรอรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ